สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Cat Story ค่ะ คุณคะ คนนี้เขาชื่อว่าคุณอาคิรานะคะ เขาเป็นแมวดำ แมวต่างประเทศนะคะ อายุ 3 ขวบกว่าๆนะ วันนี้นะคะหน้าร้อนซัมเมอร์ในประเทศเยอรมนีในทวีปยุโรป ก็ทำให้เจ้าแมวเหมียวของเรานะเขาเกิดการร้อนแล้วเขาก็จะหาที่ร่มๆในการที่จะนอนพักผ่อนนะคะ ในช่วงนี้นะเขาก็เลือกมานอนตรงในสวนหลังบ้านนะคะ ซึ่งก็จะมีหญ้าเขียวๆแบบนี้เขาก็จะชอบมากเลย และที่สำคัญนะเขาก็จะมากัดกิ่งไม้ตรงนี้นะคะ เป็นการ เรียกว่าอะไรนะ ลับคมของเขี้ยวฟันของแมวนะ เจ้าตัวนี้เขาก็จะมีชิปอยู่ตรงหูด้วยนะคะ เราก็จะไม่ไปหลงกับใครอย่างแน่นอนนะ เขาเป็นแมวที่ตอนกลางคืนเขาก็จะไม่ค่อยนอนนะ ตอนกลางวันเขาก็จะแอบงีบนิดหน่อยนะตามภาษาแมวนะคะคุณ ตอนนี้เขาก็กินอิ่มแล้วเขาก็อยากจะนอนพักผ่อนนะ เราก็มาแอบถ่ายเขาก็จะมองตาขวางแบบนี้นะคะ นี่นะคะที่ที่แมวจะอยู่ในช่วงของหน้าร้อนเขาก็จะชอบไปอยู่ในพุ่มใบหญ้าแบบนี้เย็นๆอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะนอนหลับตรงนี้นะคะ วันนี้เราก็มาบอกเล่ากันแค่นี้ก่อนสำหรับเจ้าแมวเหมียว เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณ สวัสดีค่ะเจอแมลงวันค่ะ เจอแมลงวันเขาก็จะต้องกัด บ๊ายบายค่ะ